นะคะเครือข่ายอาหารเสริมมาด้วยกัน5 ปีนะคะเป็นตำแหน่งสูงสุดด้วยกันนะคะแต่อัพจัมโบ้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยค่ะอัพจัมโบ้เนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็เป็นเบอร์ นะคะ อยู่อาหารเสริมบริษัทอาหารเสริมก็เป็นเบอร์หนึ่งนะคะไม่ว่าทุกที่นะคะอัพจัมโบ้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะก็ทุกเขาถึงบอกว่าเดินอยากสำเร็จก็ต้องตามคนที่สำเร็จนะคะ เพราะว่าถามว่าทำไมอัพจัมโบ้ถึงประสบความสำเร็จมากมายนะคะ วันนี้อัพจัมโบ้ทำเกินร้อยอัพจัมโบ้ตัวตุ๊กเองนะคะร่วมงานกับอัพจัมโบ้มานะคะเห็นอัพจัมโบ้ลุยลุยทุกที่แล้วก็ขนาดมีรายได้เดือนหนึ่งหลักหลายแสนหลักล้านอัพจัมโบ้ก็ไม่เคยหยุดแม้แต่ตอนนี้เห็นไหมคะอัพจัมโบ้อยู่ภาคอีสานนะคะนั่นแหละค่ะตุ๊กถึงบอกว่าความสำเร็จนะคะมันก็เกิดขึ้นจากเราทำกับมันจริงๆนะคะที่ผ่านมานะคะตัวตุ๊กเองนะตุ๊กเคยทำเครือข่ายอาหารเสริมมา3บริษัทนะคะทุกท่านแล้วก็ประสบความสำเร็จ3บริษัทนะคะ Top Up to Rich เนี่ยเป็นบริษัทที่4ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ตัวตุ๊กเองนะตุ๊กบอกเลยว่าเครือข่ายที่ผ่านมานะคะตุ๊กเลือก3บริษัทที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คำว่า passive ไม่มีจริงเพราะว่าพอบริษัทรวยก็บริษัทก็ปรับแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ปิดนะคะ ก็เลยที่ผ่านมาก็ทำให้ตัวตุ๊กเองนะคะรวยไม่ทนจนไม่นานนั่นแหละค่ะ ถามว่าตัวตุ๊กเองอ่ะ ลองติดตามกันดีๆว่าการที่ทำเครือข่ายนะคะ4บริษัทติดกันแล้วสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะคะทุกท่านถามว่าทำไมถึงสำเร็จนะคะวันนี้ทำไมตัวตุ๊กเองถึงเข้ามาเลือกTop Up to Rich นะคะหลายท่านนะคะอาจจะมีเพื่อนมีญาติคนที่เรารักนะคะไปเปิดโอกาสถึงบ้านนะคะ หรือไปเปิดโอกาสถึงบ้านหวังดีไปชวนนะคะ บางท่านอาจจะคิดดูก่อนมองยังไม่มองเห็นโอกาสนะคะหรือหาข้ออ้างในการเสียโอกาส นี่หลายท่านเลยนะคะหาข้ออ้างในการเสียโอกาสแล้วทำไมผู้หญิงชื่อปรางคนนี้ ทำไมถึงประสบความสำเร็จทุกบริษัท เห็นไหมคะวันนี้พ่อตัวตุ๊กเองตุ๊กเป็นคนที่แสวงหาโอกาสดีๆค่ะทุกท่านนะคะอัพจัมโบ้ไม่ได้โทรชวนตุ๊กนะคะไม่ได้โทรชวนตุ๊กเลยนะคะแค่ตุ๊กได้ยินนะคะได้ยินคนอื่นนะคะช่วงที่ได้ยินนะ4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มแล้วนะคะได้ยินคนอื่นว่าอัพจัมโบ้มาบริษัทท็อปอัพทูริสมีโปรเดือนหนึ่ง200 กว่าบาทตุ๊กได้ยินแค่นี้เองนะทุกท่านตุ๊กโทรหาพี่จัมโบ้ทันทีนะคะ5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะว่าพี่จัมโบ้จริงไหมว่ามีโปรจริงไหมว่าพี่จัมโบ้มาบริษัทท็อปอัพทูริสจริงไหมเพราะตัวตุ๊กเองตุ๊กฝังใจมากกับเรื่องบริษัทท็อปอัพทูริสค่ะทุกท่านตุ๊กไม่รู้ว่าหลายๆท่านจะฝังใจเรื่องอะไรแต่ตัวตุ๊กเองตุ๊กฝังใจว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะเคยชวนตุ๊กนะคะ เข้ามาบริษัท Top Up Tourist นะคะเฟสแรกนะคะ ซึ่งตัวตุ๊กเองนะคะตุ๊กรู้จักแต่ไม่รู้จริงนะได้ปฏิเสธไปนะคะแล้วก็มารู้อีกทีหนึ่งนะคะอาจารย์ท่านนั้นนะคะ2 ปีกว่ารับไปเกือบ20 ล้าน วันนี้ตุ๊กเสียโอกาสไปแล้วนะคะตุ๊กก็เลยพอพูดคำว่า Top Up Tourist นะคะตุ๊กจดจำเลยว่าโอ้โหบริษัทนี้เราเคยเสียโอกาสแล้วนะคะก็เลยพอโทรหาพี่จัมโบ้นะคะ พี่จัมโบ้นะคะตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยนะคะถ้าพี่จัมโบ้เลือกบริษัทไหนนะคะตุ๊กบอกกับทุกท่านเลย ตุ๊กไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะไม่ต้องไปหาข้อมูลไม่ต้องไปเช็คอะไรเลยเพราะตุ๊กเชื่อมั่นนะคะว่าพี่จัมโบ้เลือกแล้วเนี่ยตุ๊กไม่ต้องไปเลือกแล้วค่ะทุกท่านนั่นแหละค่ะตุ๊กก็เลยโทรหาพี่จัมโบ้พอถามว่าใช่ไหมพี่จัมโบ้บอกใช่แล้วใช้แผน binary ซึ่งไม่ล้างคะแนน ไม่ล้างรอบนะคะแล้วก็ฝังแข็งเก็บอันนี้ตุ๊กรู้แค่นี้ตัวตุ๊กเองเนี่ยแค่พูดนิดเดียวตุ๊กก็เข้าใจแล้วเพราะตัวตุ๊กเองที่ผ่านมาตุ๊กทำแผน binary ทั้งหมดเลยนะคะแล้วพี่จัมโบ้บอกว่า มีสคบใบเดียวในประเทศไทยซึ่งไม่มีคู่แข่ง ทุกท่านนึกออกไหมคะว่าที่ผ่านมาเราทำเครือข่ายเรามีคู่แข่ง500บริษัท 1,000 บริษัท นะคะแล้วไม่พอนะคะทุกท่านแล้วมีขายในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วทุกท่านนั่นแหละค่ะตัวตุ๊กเองกับพี่จัมโบ้ก็ถือว่าเราก็ยังประสบความสำเร็จนะคะแต่วันนี้บริษัท Top Up Tourist นะคะไม่มีคู่แข่งแถมยังมีโปร VIP นะคะโทรไม่อั้นเน็ตไม่อั้นทุกท่านเชื่อไหมคะตัวตุ๊กเองตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยพอฟังพี่จัมโบ้นะคะตัวตุ๊กเองตุ๊กตื่นเต้นนะคะตุ๊กมองเห็นเงินในอากาศตุ๊กมองเห็นขุมทรัพย์มหาศาลในอากาศโอ้โหตุ๊กบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ตุ๊กนำพาผู้คนมากมายประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะตัวตุ๊กเองนะคะตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยว่าตัวตุ๊กเองตุ๊กจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนละ 2,000 ปีละ 20,000 กว่านะคะแล้วก็ แล้วตุ๊กจ่ายมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะคะหมดไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนแล้วแล้ววันนี้ธุรกิจของเรานะคะเป็นธุรกิจที่ไม่ต้องตื้อง้อขอขายแค่ไปชวนเขามาลดค่าใช้จ่ายนะคะทุกบ้านไม่มีใครไม่ใช้โทรศัพท์ทุกท่านนะคะตุ๊กบอกได้เลยนะคะคนมากมายนะตุ๊กคิดว่าเขาคิดได้คิดเป็นว่าวันนี้ เขาจะจ่ายปีละ 7-8 พันนะคะปีละ 7-8 พันปีละ 20,000 หรือเขาจะจ่าย ปีละ 2,000 นะคะนั่นแหละค่ะตุ๊กตัดสินใจสมัครกลางอากาศทันทีนะคะ ตัวตุ๊กเองไม่มีข้ออ้างสำหรับโอกาสดีๆนะคะทุกท่านคืนนั้นนะคะทุกท่านตุ๊กนอนไม่หลับนะคะตื่นเช้ามาตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยนะคะไม่รู้ตุ๊กรู้ข้อมูลกับพี่จัมโบ้แค่นั้นตุ๊กโทรไปหานะคะผู้นำนะคะที่ใช้โทรศัพท์ผู้นำที่รู้จักกันมานะคะหลายจังหวัดนะคะอุดรขอนแก่นภูเก็ตโคราชทุกคนเห็นด้วยหมดเลยนะคะสมัครเข้ามากลางอากาศทุกท่านทุกตัวตุ๊กเองตุ๊กบอกโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้ตุ๊กตัวตุ๊กเองตุ๊กเคยชวนผู้นำเหล่านี้นะคะทุกท่านวันที่ตุ๊กสำเร็จนะคะมีรายได้เดือนหนึ่งหลายแสนเป็นตำแหน่งสูงสุดขับเบนซ์ตุ๊กชวนผู้นำเหล่านี้เขาไม่มา เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกท่านเขาบอกว่าเขาทำเครือข่ายอาหารเสริมมาหลายปีสินค้าเขาดีเราบอกของเขาของเราดีเขาดีกว่าหลายท่านนะคะยังหลงประเด็นหลงทางอยู่นะคะทุกท่าน วันนี้นะคะอย่าไปยึดติด ในส่วนที่ว่าวันนี้สินค้าดีแต่ตัวตุ๊กเองนะตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยนะคะถ้าตุ๊กจะประทับใจนะคะตุ๊กจะประทับใจรายได้ นะคะทุกท่านวันนี้ถ้าตุ๊กประทับใจรายได้และตุ๊กนำพา สมาชิกนะคะมีรายได้มากมายนะตุ๊กจะประทับใจแล้วเราค่อยไปซื้อสินค้าที่เราประทับใจนี่ตัวตัวเองตุ๊กคิดอย่างนั้นนะคะนั่นแหละค่ะ แล้วตุ๊กก็ตัดสินใจนะคะตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยนะคะวันนี้ตัดสินใจที่เข้ามา Top Up To Rich นะคะหลายท่านอาจจะตัดสินใจสมัครนะคะ หลายท่านอาจจะตัดสินใจทำแต่ตัวตุ๊กเองตัดสินใจประสบความสำเร็จทุกท่านคะนั่นแหละค่ะทำไมตุ๊กถึงประสบความสำเร็จทุกบริษัทเพราะตุ๊กตัดสินใจประสบเลือกบริษัทนะคะเลือกสินค้าเลือกแผนนะคะทุกอย่าง ตุ๊กตัดสินใจประสบความสำเร็จนะคะแต่ปีแรกทุกท่านนะคะตุ๊กอยากจะบอกทุกท่านเลยนะคะที่ตุ๊กเข้ามานะคะกับพี่จัมโบ้นะคะ อัพพี่หมูนะคะโค้ชหมูนะคะแล้วก็หลายๆท่านนะคะคุณพงษ์คุณเปิ้ลนะคะที่เข้ามาช่วงแรกนะคะตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยนะคะต้องระบบยังไม่เสร็จโปร VIP ยังไม่มาต้องรอหลายเดือนนะคะยังไม่เรียบร้อยนะคะที่ตุ๊กชวนเข้ามานะคะหลายสิบคนผู้นำหลายคนนะคะก็ทยอยกันออกไปนะตุ๊กอยากจะบอกทุกท่านว่า หลายท่านที่เข้ามาตอนนี้ที่บอกว่าอุ้ยฉันมีอุปปัญหาอุปสรรคฉันทำไม่ได้ชวนคนอื่นไม่มาทุกท่านคะวันนี้ให้นึกถึงหน้าอัพจโม่ให้นึกถึงหน้าอัพปรางให้นึกถึงหน้าอัพโค้ชพี่หมูวันนี้ปีหนึ่งนะคะที่ปีแรกนะคะทุกอย่างยังไม่เรียบร้อยนะทุกท่านแต่พวกเราทนกันเพราะอะไร ระบบยังไม่เสร็จรายได้ยังไม่ได้มีมากมายทุกท่านมาเดือนแรกเดือนที่2ที่3 4 5ไม่ใช่มีรายได้เป็นแสนนะทุกท่านนะคะตัวทุกเองเริ่มต้นจากการติดลบนะทุกท่านแล้วรถทุกกำลังจะโดนยึดถามว่า ทำไมตัวทุกเองถึงยังทนอยู่ นะคะความสำเร็จทุกท่านคะวันนี้ถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องรอคอยความสำเร็จได้ถ้าเราคิดว่าเครื่องมือนั้นมันใช่ทุกท่านคะนั่นแหละค่ะตัวทุกเองทุกทำสุดๆทุกลุยโดนทุกสิ่งหลายอย่างนะคะ แล้วหลายคนนะคะบอกว่าอย่าทำเลย Top Up to List นะคะอย่างโน้นอย่างนี้ตัวทุกเองผู้หญิงคนนี้ทุกอยากจะบอกทุกท่านว่าไม่มีอะไรมาหยุดตุกได้ถ้าตุกตัดสินใจนะประสบความสำเร็จแล้วนะคะตุกไม่เอากว่าใครที่คิดลบนะตุกตัดออกหมดเลยนะคะตัวตุกเองตุกบอกกับทุกท่านเลยนะว่าชีวิตตุกมีแต่เรื่องบวกๆนะคะไม่เอาเรื่องลบไร้สาระเข้ามาอยู่ในสมองเพราะสมองผู้หญิงคนนี้ปรางจันมณีคนนี้เป็นสมองเงินล้านไม่ใช่สมองในเรื่องของไร้สาระถ้าวันนี้ตุกมั่นใจอะไรนะคะตุกจะมุ่งมั่นขยันอดทนตุกจะไม่เชื่อใครถ้าวันนั้นตุกเชื่อน้ำลายนะคะคนที่ไม่ประสบความสำเร็จบอกว่าอย่าทำเลยบริษัท Top Up Tourist แต่คนที่พูดแบบนี้นะคะไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5-6 บริษัทแล้ววันนี้ยังไม่สำเร็จทุกท่านลองคิดดูดิคะว่าวันนี้ตัวตุกเองนะคะพอ ต้องขอขอบคุณบอสนะคะที่ ทุกอย่างระบบ เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยเห็นไหมคะทุกวันนี้ทุกท่านเห็นไหมคะหลายท่านเข้ามานะคะ 7-8 วันก็รับรายได้กันเป็นแสนแล้วนะคะแล้วทุกพิสูจน์แล้วทุกท่านนะคะ ตัวทุกเองทุกผ่านเครือข่ายมา 3-4 บริษัทเห็นไหมคะ แล้ววันนี้ทุกพิสูจน์แล้วนะคะท่านประธานเคนกับคุณลุงนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสำเร็จของสมาชิกแม้แต่บริษัทเสียผลประโยชน์ก็ยอมบริษัททุ่มเททุ่มทุน 400-500 ล้านนะคะสมาชิกนะคะลงทุนสูงสุดนะคะลงทุนพันกว่าบาทสูงสุดหมื่นกว่าบาททุกท่านนะคะแผนการตลาดนะคะเขียนให้บริษัทอยู่ได้แต่แผนการตลาดนี้เขียนให้สมาชิกร่ำรวยนะคะรวยเร็วรวยแรงมั่นคงนะคะถาวรนะคะทุกท่านบริษัทก็มั่นคงแล้วแผนก็ดีแล้วนะคะ แล้ววันนี้สรุปแล้วมันอยู่ที่ใครคะความสำเร็จมันอยู่ที่เราค่ะทุกท่านเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่เรานะคะว่าเราเอาจริงแค่ไหนทุกท่านเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนวางแผนการทำงานอย่างหนักเรียนรู้นะทุกท่านนะคะเป้าหมายชัดเจนมุ่งมั่นขยันอดทนจดจ่อกระหายความสำเร็จ ไม่มีข้อแม้และข้ออ้างใดๆสำหรับความสำเร็จนะคะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเรียนรู้ทำให้เหมือนทำงานประจำค่ะทุกท่านนี่ทำไมทุกถึงประสบความสำเร็จทุกที่ ไม่ได้แค่ตัดสินใจทำต้องตัดสินใจประสบความสำเร็จแล้วต้องบอกกับตัวเองว่า ถ้าไม่ประสบความสำเร็จไม่เลิกแล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันไม่มีทางอื่นเลือกแล้ว นี่ตัวเองตุ๊กจะบอกกับตัวเองอย่างนี้เสมอนะคะไม่ว่าตุ๊กทำที่ไหนไม่สำเร็จไม่เลิกทำแบบสุดๆนั่นแหละค่ะตุ๊กบอกกับทุกท่านต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะคำว่าเดี๋ยวนี้นะคะคำว่าเดี๋ยวกับเดี๋ยวนี้นะคะต่างกันไม่มากทุกท่าน แต่ผลลัพธ์ จากการกระทำต่างกันมหาศาลทุกท่านนะคะ ความแตกต่างระหว่างความเป็นไปได้กับความเป็นไปไม่ได้อยู่ที่ความมุ่งมั่นค่ะ ความอดทนนะคะคำว่าอดทนนะคะและการไม่ยอมแพ้นะคะคือองค์ประกอบของความสำเร็จนะทุกท่านนะคะในโลกใบนี้แม้ไม่มีความสำเร็จใดๆที่ได้มาง่ายๆ แต่ก็ไม่เคยมีคนมุ่งมั่นคนใดที่จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คำว่าไม่มีเวลานะคะทุกท่านหลายท่านโอ๊ยไม่มีเวลาฉันไม่มีเวลา คุณมีเวลาสำหรับรายได้เดือนละแสนเดือนละล้านไหม นะคะ คำว่าไม่มีเวลากับว่าทำไม่ได้ สองคำนี้นะคะไม่ควรคิดและพูดนะคะเพราะมันคือข้ออ้างของคนที่ไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จทุกท่าน การผัดวันประกันพรุ่งคือโจรปล้นความสำเร็จ วันนี้นะคะหลายท่านที่เข้ามานะคะ โอ้โหตอนแรกก็มุ่งมั่นตอนแรกก็โอ้โหหลายคนใช้
ให้ม่อน แม่แม่ บอกม่อนหาพ่อก่อนวันเกิดม่อนวันนี้
เวลาสู้หลายล้านวินาที
หาพ่อก่อน
แต่ตัดสินใจยอมแพ้แค่วินาทีเดียวนี่คือเหตุผลของคนไม่ประสบความสำเร็จทุกท่านตัวตุ๊กเองตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยนะคะว่า
เรียกม่อนมา บอกหาพ่อแป๊บ
วันนี้ทำไมตุ๊กเนี่ยตอนนี้ตุ๊กอยู่สุราษฎร์แล้วพักอยู่ที่โรงแรมแต่ต้องมาอยู่ในรถนะทุกท่านเดี๋ยวเขาจะแตกตื่นกันนะคะวันนี้ตัวตุ๊กเองตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยไม่ต้องทำก็ได้ตอนนี้นะคะรายได้วันละ 8-9 พันวันละหมื่นขึ้นทุกวัน แต่ตุ๊กมองเห็นอะไรคะทุกท่านวันนี้ตุ๊กลุยสุดๆตุ๊กบอกได้เลยว่าถ้าหลายท่านนะคะยังกลัวอยู่นะคะตุ๊กบอกเลยว่าวันนี้ตุ๊กใช้อะไรถึงวันนี้ตุ๊กไม่กลัวถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ว่าตุ๊กใช้หลักธรรมว่าวันนี้คนเรานะคะถ้าอะไรจะเกิดนะคะมันต้องเกิดอยู่แล้ววันนี้ถ้าตุ๊กอยู่บ้านนอนอยู่บ้านถ้าตุ๊กจะติดมันก็ต้องติดมีคนเอาไปติดที่บ้านวันนี้ตุ๊กใช้หลักธรรมวันนี้สมองสองมือตุ๊กนะคะตุ๊กบอกผู้หญิงธรรมดาคนนี้นะคะตุ๊กบอกเลยว่า ตุ๊กจะนำพาผู้คนมากมายประสบความสำเร็จวันนี้วิกฤตโควิดวันนี้คนมากมายมหาศาลเดือดร้อน ทุกท่านแม้แต่ดารานักร้องที่มีรายได้กันมหาศาลตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนหมดนักธุรกิจเดือดร้อนหมดแล้วยิ่งประชาชนคนธรรมดาอย่างเราก็เดือดร้อนมากมายวันนี้ตุ๊กจะเป็นส่วนหนึ่งของคนมากมายที่จะส่งต่อความสำเร็จให้คนมากมายวันนี้ตุ๊กจะลุยทุกที่ค่ะทุกท่าน
บอกแม่นะ วันเกิดพ่อ
วันนี้ ตุ๊กจะไปลุยทุกที่
วันเกิดชวนแม่มาขอบคุณพ่อขอบคุณแม่
นะคะทุกจังหวัดนะคะมีทีมงานที่ไหนนะคะเดี๋ยวบอกเลยว่าเจอกัน
ขอบคุณเลย ขอบคุณครับ
นะคะไม่ว่าสายอ่อนสายแข็งไม่ว่าอะไรตุ๊กลุยหมดตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยตุ๊กประกาศเลยวันนี้นะคะว่าตัวตุ๊กเองนะคะตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยนะเดี๋ยวตุ๊กจะลุยทุกหน่วยงานด้วยนะคะอบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะทุกท่านธุรกิจของเราตอนนี้นะทุกท่าน
ขอบคุณแม่ด้วย โอ้ แม่ ให้แม่ ปลอดภัย คืออะไรแม่ครับ
วันนี้ที่ผ่านมาเราเคยทำอาหารเสริมเราเคยไปชวนกลุ่มผู้ใหญ่บ้านกำนันข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นายกนะคะเราไปชวนเขาเขาไม่ทุกกลุ่มนี้เขาไม่ชอบซื้อเขาของขายแต่วันนี้ตุ๊กอยากจะบอกทุกท่านเลยนะคะว่าตอนนี้นักธุรกิจนะคะคนไม่รู้จักคนรู้จักด็อกเตอร์นะคะ
ผมเลย
นักวิชาการนักธุรกิจตอนนี้เข้ามาร่วมงานกับทีมงานมากมายมหาศาลเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะบริษัท Top Up Tourist ของเรานะคะไม่ใช่เป็น ตื้อง้อขอขายทุกท่านวันนี้ทุกคนทุกขายความคิดให้นักธุรกิจนะคะวันนี้เขาลงทุนเขากว่าจะมีรายได้นะคะ เดือนหนึ่งหลักหลายแสนหลายล้านเขาต้องลงทุนไม่รู้กี่สิบล้านร้อยล้านแต่วันนี้
วันนี้ทำให้ วันเกิดหนู
Top Up Tourist ของเรานะทุกท่าน
ขอให้แม่มีความสุข
ลงทุน สุดหมื่นกว่าบาทแล้วมีรายได้รับหลักล้านตอนนี้ทั้งนักวิชาการด็อกเตอร์คนหลั่งไหลเข้ามาและต้องบอกได้เลยนะคะ ญาติพี่น้องเพื่อนเรานะคะ
ขอให้แม่ ปลอดภัย
เราไปชวนเราไปให้โอกาสดีๆถ้าเขายังมองไม่เห็นโอกาสปล่อยไว้เลยค่ะวางไว้ก่อนค่ะเราเขาบอกว่าอย่าไปเข็นรถที่หมดน้ำมันมันเสียเวลาเปล่าทุกท่าน
คิดเอง มึงคิดเลยไง
นะคะเราไปชวนคนที่ไม่รู้จักค่ะทุกท่านมารวยกับเรามาสำเร็จกับเราทุกเชื่อว่าวันนี้นะคะ
ก่อน โอ้โห
ทุกคนคิดได้คิดเป็นทุกท่านวันนี้ทุกคนทุกบ้านไม่มีใครไม่จ่ายค่าโทรศัพท์ทุกท่าน
ส่งไปให้
ไม่มีใครไม่จ่ายค่าโทรศัพท์บ้านหนึ่งจ่ายกันกี่เครื่องทุกท่านธุรกิจของเรานะบ้านหนึ่งเขาจ่ายกันกี่เครื่องจ่ายกันบ้านหนึ่งเดือนหนึ่ง 3,000 4,000 ปีละ 3-4 หมื่น
รักแม่นะ
แค่เราเอาโอกาสดีๆไปให้เขาคุณเคยจ่ายเดือนละ 3-4 หมื่นคุณมาจ่ายแค่ปีละ 3-4 หมื่นคุณมาจ่ายปีหนึ่ง
รักพ่อด้วยนะ
3-4 พันดีกว่าไหม ทำไมเขาจะไม่เอาทุกท่านวันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องเรียนรู้กับว่า Top Up มันมีดีอะไรคุณต้องอยู่มุ่งมั่นกับ Top Up นะคะคุณต้องรู้ว่าวันวันหนึ่งอยากสำเร็จกับ Top Up คุยเรื่อง Top Up หรือเปล่าคะ วันนี้ตุ๊กบอกกับทุกท่านเลยหลายท่านอยากสำเร็จโอ้ฉันอยากสำเร็จแต่วันวันหนึ่งไม่เคยพูดเรื่อง Top Up Tourist แล้วจะสำเร็จได้ยังไง วันนี้ความสำเร็จทุกท่าน ความสำเร็จมันก็เลือกนายเหมือนกันทุกท่าน ความสำเร็จมันก็เลือกสิ่งที่คู่ควรกับความสำเร็จเหมือนกัน วันนี้ทุกอยากจะบอกทุกท่านแล้ว เรามาเจอเครื่องมือที่สุดยอดที่สุดนะคะทำง่ายที่สุดในสามโลก วันนี้ท่านประธานเตรียมให้เราทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว วันนี้มันอยู่ที่เราค่ะ วันนี้ตัวทุกเองเป้าหมายของตุ๊กนะคะตุ๊กบอกทุกท่านนะขอโทษนะคะ ตัวทุกเองตอนนี้มีรายได้เดือนหนึ่งเฉพาะชื่อตัวเองนะคะ ไม่ต่ำกว่า 2-3 แสนนะคะ แต่เป้าหมายของตุ๊กยิ่งใหญ่กว่านั้น ตุ๊กต้องการเดือนละล้าน และตุ๊กต้องนำพาคนมากมายประสบความสำเร็จมากมายนี่คือเป้าหมายของตุ๊กทำไมตุ๊กไม่หยุดนะคะ วันนี้เราเจอ มหาขุมทรัพย์มหาศาลแล้วทุกท่าน วันนี้มันอยู่ที่ท่าน ไม่ใช่อยู่ที่ใครเลยนะคะอย่าท้อแท้อย่าถอยเหมือนเมื่อกี้เห็นที่บอกว่าถ้าถอยก็ถอยป้ายแดงเลย เหมือนที่ตุ๊กบอกนะคะ ตัวตุ๊กเองเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนหมดเลยนะคะทุกท่านแต่สิ่งนี้เป้าหมายของตุ๊กนะ ไม่มีชัดเจนไม่อีกเรื่องเดียว แค่นั้นเอง ก็คือเรื่องรถ ถ้าตัวตุ๊กเองตุ๊กเคยขายรถเบนซ์มาถามว่าชอบรถเบนซ์ไหมชอบ แต่ถามว่า BM ชอบไหม BM สรุปแล้วไปจอง BM เรียบร้อยแล้วทุกท่าน X1 สีดำนี่ไงฮะทุกท่าน วันนี้จากการตัวตุ๊กเองตุ๊กจะโดนยึดรถอ่ะ วันที่ตุ๊กเริ่มต้น ตุ๊กรอคอยความสำเร็จ ตุ๊กทำยากเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนช่วงปีแรก แต่ท่านทุกวันนี้ที่ท่านมานะคะ ถ้าท่านยังบอกว่าท่านไม่ได้ ตุ๊กบอกได้เลยว่าท่านไม่ต้องไปทำธุรกิจเครือข่ายตัวไหนอีกแล้ว ถ้าทุกท่านทำ Top Up To Rich ไม่ได้ ธุรกิจ Top Up To Rich ง่ายที่สุดในสามโลกแล้วในชั่วโมงนี้ ทุกท่าน วันนี้ทุกท่านเห็นไหมคะวิกฤตโควิดนะคะ เดือนนี้คุณสุดรักอักษรทองขึ้น Emerald ศิลปินนะคะเขาไม่ได้เป็นนักเครือข่ายเหมือนเราเขาเนี่ยค่ะเนี่ยวันพรุ่งนี้วันนี้ประกาศ Emerald แล้วโค้ชนะคะ ตอนนี้ขึ้นตำแหน่ง Ruby กันเยอะแยะนะคะวันนี้โค้ชออนก็ขึ้น Ruby เห็นไหมคะทุกท่านเห็นอะไรไหมคะว่าวันนี้เราเป็นชาวสวนเหมือนท่าน บอสลุงพูดอ่ะเราเป็นชาวสวนสวนกระแสนะคะวันนี้วิกฤตโควิดอ่ะรับเงินเช้าขึ้นมาวัดรับวันละหมื่นเมื่อคืนทุกก็ได้หมื่นได้หมื่นหมื่นทุกเนี่ยวิกฤตโควิด รับวันละหมื่นทุกท่าน นักธุรกิจเขายังล้มระเนระนาดแต่ Top Up To Rich รับรายได้กันวันละหมื่นทุกท่านเห็นอะไร ทุกท่านจะช้าอยู่เหรอคะวันนี้ทุกบอกได้เลยว่าถ้าท่านช้าปรางกันวันนี้นะจะไปชวนญาติพี่น้อง จริงๆเพราะตุ๊กบอกแล้วว่าตุ๊กบอกกับตัวเองแล้วว่าตุ๊กจะลุยทุกพื้นที่นะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปช่วยโค้ชวิเชียรรับปากโค้ชวิเชียรแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะที่ชัยนาทนั่นแหละตุ๊กบอกได้เลยว่า วันนี้เป้าหมายทุกชัดเจนมาก วิ่งกันทั่วราชอาณาจักรแล้วตอนนี้ใครกลัวอยู่ก็นอนอยู่บ้านไปไม่เป็นไรนะคะตัวทุกเองทุกบอกได้เลยว่าวันนี้มันเป็นโอกาสของทุกคนนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เป้าหมายทุกเดือนละล้าน เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาจนไส้แขกค่ะ วันนี้ความจนมันน่ากลัวแค่ไหนทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับมันมานานแล้วนะคะเลิกกับมันตัดหน้าขาดมิตรกับมันสักทีนะคะเพราะวันนี้ Top Up to Rich นะคะทำให้ตัวทุกเองตัดญาติขาดมิตรกับความจนทุกท่าน นั่นแหละทุกบอกกับทุกท่านเลยวันนี้ชั่วโมงนี้นะทุกท่านลมหายใจเข้าออก Top Up to Rich เท่านั้นวันนี้ใครไม่มาผ่านก่อนคนที่มองเห็นโอกาสวันนี้ตัวทุกเองนะคะทุกไม่เคยท้อถอยเลย ใครปฏิเสธนะทุกบอกได้เลยทุกจะทำให้เห็นทุกจะทำให้ดูแล้ววันนี้คุณสุดรักอักษรทองที่มีรายได้เดือนละ160,000 6 เดือนติดกันเนี่ยจากการที่เพื่อนคุณสุดรักปฏิเสธหลายคนนะทุกบอกคุณสุดรักคุณจะต้องมีรายได้หลักแสนให้ได้และจะต้องทำให้ได้ไม่มีทางอื่นให้เลือกเห็นไหมคะอย่าไปท้อถอยค่ะใครไม่เอาผ่านไปเลยนะคะเพราะคนมากมายทุกคนอยากประสบความสำเร็จ Top Up to Rich วันนี้ทุกท่านคืออะไร ทุกคนวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจทุกคนต้องการอะไรคะทุกคนต้องการลดค่าใช้จ่ายทุกคนต้องการลดค่าใช้จ่าย Top Up to Rich มีค่ะทุกคนต้องการเพิ่มรายได้ Top Up to Rich มันมีค่ะแล้วไม่ต้องไปตื้อง้อขอขายทุกท่านสามารถชวนผู้มีบุญบารมีทุกท่านมากมายเข้ามาเยอะแยะทุกคนจะหลั่งไหลเข้ามาทุกบอกได้เลยทุกไปคุยกับทุกที่เลยว่าถ้าวันนี้คุณมองไม่เห็นโอกาสคุณไม่รู้ว่ามันมีโอกาสดีๆคุณถือว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าวันนี้คุณรู้และคุณไม่ทำทุกบอกได้เลยคุณมาลองวัดกันอีกทีอีก6 เดือนอีกปีหนึ่งน่ะญาติพี่น้องเพื่อนเขาจะมากันทั้งประเทศเพราะอะไร วันนี้ทุกคนทุกบ้านจ่ายค่าโทรศัพท์กันอยู่แล้วจ่ายกันมาไม่รู้กี่ปีกี่ชาติจ่ายกันไม่รู้หมดกันไปกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านและไม่เคยได้อะไรและถามว่าจ่ายเยอะด้วยแล้วเขาจำกัดอะไรรู้ไหมคะเขาจำกัดการใช้แต่เขาไม่จำกัดการจ่ายแต่วันนี้ของเรานะคะเราจำกัดการจ่ายแต่ไม่จำกัดการใช้และทุกบ้านใช้แล้วได้ตังค์กันทุกคนทุกท่านถ้าทุกท่านไม่ทำคือท่านเสียโอกาสนั่นแหละค่ะทุกถึงบอกว่าวันนี้นะคะ Top Up to Rich ชั่วโมงนี้ลมหายใจเข้าออกคุณอยู่กับมันเลย คุณทำให้มันจริงเลยทุกบอกกับทุกท่านเลยเครื่องมือเดียวกัน ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ไม่ต้องช้าแล้วทุกท่านนะคะเป้าหมายทุกชัดเจนวันนี้ทุกบอกได้เลยว่า ทุกเกิดใหม่ในชาตินี้ทุกจะโทรขอบคุณที่โทรหาอัพทุกวันขอบคุณอัพทุกวันที่ทำให้ทุกเปลี่ยนชีวิต แล้วตัวทุกเองอย่าคิดว่าอ๋อฉันสำเร็จในเครือข่ายอาหารเสริมมาแล้วฉันไปไหนฉัน วันนี้ชั่วโมงนี้พูดคำนี้ไม่ได้แล้วนะคะทุกท่านทุกอย่างโลกมันเปลี่ยนแล้ววันนี้มีเครื่องมือเดียวในโลกในตอนนี้นะชั่วโมงนี้คือ Top Up to Rich เท่านั้นใครจะมองทุกยังไงหรืออะไรยังไงใครจะบอกทุกยังไงไม่รู้แต่ตัวทุกเองทุกบอกว่าตัวทุกเองทุกเกิดมาเพื่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เป็นยอดมนุษย์วันนี้ตุ๊กจะนำพาผู้หญิงธรรมดาคนนี้จะนำพาผู้คนมากมายประสบความสำเร็จกับช่องอัพภูรินะคะวันนี้ตัวตุ๊กเองเป้าหมายชัดเจนตอนนี้ไปจอง BM นะคะป้ายแดงนะคะก็X1 นะคะสีดำแล้ว นะคะทุกท่านแล้วก็ เป้าหมายต่อไปนะคะคือปีหน้าเนี่ยนะคะทุกท่านตุ๊กจะนำพานะคะคนมากมายประสบความสำเร็จมีรายได้หลากหลายหมื่นหลายแสนนะคะแล้วดาวไดมอนด์นะคะอยู่ในสายงานทุกมากมายแน่นอนค่ะตัวตุ๊กเองตุ๊กเป็นคนเก่งตุ๊กทำได้นะคะและ yes ขอบคุณมากค่ะขอคืนไมค์ให้กับโค้ชหนูค่ะ